เนื่องจากน้องกูชวนเล่นแต่ map เหี้ยนี่ กูเลยจะมาทำ speedrun เกมเด็กกัน map ผีพิซซ่านี่คงใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จละ เปิดมาด่านแรกก็แค่กดกระโดดกูหลับตาทำก็ได้ อันนี้อะไรคะ เอากับดักหมีควายมาวางแล้วหวังให้คนมาเหยียบเหรอโอ้ยปัญญาอ่อน เหมือนมันจะมีทางลัด เอ้าอีห่า กูนึกว่ามึงเห็นกับดักโง่ๆนี่จะเดินไปเหยียบมันทำไม อันนี้คืออะไรอีกคะไปเกาะอะไรทางนั้น ด่านนี้ก็แค่หนีผีพิซซ่ากากๆทำไมน้องกูกลัวนักหนา โอ้ยอีห่าผีพิซซ่าวิ่งเร็วจัดกูอยากรู้เลยมันกินเอ็มร้อยมากี่ขวด นักรบย่อมมีบาดแผลถึงจะเยอะไปหน่อยก็เถอะ เอาล่ะนี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วเร็วเหมือนกันนะนี่ไม่ใช่อะไรกูตัดออกเยอะ
มึงใช่ไหมที่บูลลี่เกมกูเดี๋ยวกูจะจับมึงมาทำพิซซ่าซะเลย
กูเป็นไก่ตี เนื้อกูไม่อร่อยหรอก โอ้ยอีหาทางก็มืดกว่ากูจะเห็นทางขึ้นกูพามันวิ่งอ้อมแมปสามรอบแล้ว อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมหนีผีพิซซ่ากากากปัญญาอ่อนใครมีแมปผีโหดๆก็คอมเมนต์ไว้ค่ะเดี๋ยวลองไปหาเล่นวันนี้ไปละ